ไม่ต้องเวทิกาอย่าห้ามซาฮิลเลย เพราะว่าเขาไม่ผิดอะไรเราต่างหากที่ผิด และเการาฟฉันไม่ได้บอกกับคุณเหรอว่าซาฮิลน่ะเขาเป็นเพื่อนของฉัน เราไม่ได้เป็นอะไรกันฉันบอกคุณทุกอย่างไม่เคยปิดบังอะไรเลย คุณบอกฉันว่า คุณเชื่อใจฉันไงล่ะ แล้วไหนกัน เนี่ยเหรอความเชื่อใจของคุณ ฉันยอมรับว่า ซาฮิลไม่ควรมอบของขวัญแพงๆแบบนั้นแต่ถ้าเพื่อนคนหนึ่งจะช่วยเพื่อนทำไมต้องเข้าใจผิดเขาด้วยล่ะ เพราะฉันเป็นผู้หญิง แล้วซาฮิลเป็นผู้ชายเหรอ เขาไม่ได้มอบของขวัญให้ฉันเการาฟเขามอบให้กับเรา ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าคุณเข้าใจผิดคนดีๆอย่างซาฮิลได้ยังไงกันนะ ไม่เห็นเหรอว่าเขาดีแค่ไหน ทุกคนคงไม่เห็น แต่ฉันน่ะเห็น ฉันจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาดูถูกซาฮิล จะไม่ยอมให้ใครมาทำให้เขาต้องมีมลทินเด็ดขาด
รักต่างวัยหัวใจใกล้กัน จันทร์ถึงศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่ง